ท่านผู้ชมวันนี้ทั้งช่องก็จะพาท่านผู้ชมมาดูห้องพระและดูพระเก่าครับ จะให้ท่านผู้ชมดูหลวงปู่แช่มปี 2497 วัดฉลองครับ ข้างหลังเป็นหลวงปู่ช่วงครับ นี่ก็หลวงปู่แช่มครับปี 2497 ครับ ใบให้ท่านดูครับปี 2497 ครับ บางทีบุญบารมีมีก็จะมีโชคเหมือนกันครับ อย่าลืมครับ นี้ได้จากวัดฉลองครับ ขอกับหลวงพี่หลวงพี่อยู่ที่ วัดฉลองภูเก็ต ท่านเรียนบาลีอยู่แถวนั้น ตอนนั้นขับรถไปส่งสินค้าก็เลยแวะ หาหลวงพี่หลวงพี่ท่านมีก็เลยขอหลวงพี่มาครับ ได้มาแต่พ.ศ. 2538 เลยครับ ก็หลวงปู่แช่มครับ มันไม่ค่อยชัดครับไม่มีกล่องที่จะส่องพระครับมีแต่ โทรศัพท์และถ่ายคลิปลงครับ ถ้าท่านไหนมีกล่องสิ่ง ดีๆก็ส่องขยายส่องดูได้ครับผม ก็ เป็นเนื้อทองแดงครับหลวงปู่แช่มเนื้อทองแดงครับ ปี 2497 จากวัดฉลองโดยตรงครับ ไม่มีว่าที่วัดไหนครับ ดูพระแท้พระปลอมก็ดูที่เนื้อมัน ถ้าพระแท้เนื้อก็จะเข้มเข้มออกเนื้อเข้มและมีนั่นเก่า ถ้าพระย้อนยุคพระเลียนแบบเนื้อก็จะจางจางมองก็เหมือนนั้น อันนี้ไม่มีย้อนยุคครับ ของแท้ครับ ถ้าเซียนพระจริงๆเขาจะดูเนื้อแป๊บเดียวรู้เลยครับ ของแท้เนื้อจะเข้ม เข้มและเข้มมาก เข้มเหมือน ออกสีน้ำตาลหน่อยของแท้ถ้าของเทียมก็จะออกจางๆสีขาวๆเหมือนไม่มีนั่นของเทียมแน่นอน มากพระทุกวันนี่ มีแต่ของยุ่นย้อนยุคของเทียมหมดครับของแท้หายาก ก็ให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆครับดูข้างหลังครับ มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับเก่ามากใส่ไว้นานก็ขี้ตะไคร้มันขึ้นครับ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ อัดกรอบไว้จะแกะก็ เสียดายครับตอนนี้อัดกรอบก็แพงองค์ละเกือบ200เลยครับอัดกรอบพลาสติกนี่ครับ ถ้าฉัน นี่ก็ ฝากมีโอกาสหน้าจะเอาพระเก่ามาให้ดูอีกครับมีพระหลายองค์นะครับ ก็ดูหลวงปู่แช่มไปก่อนงวดหน้าจะให้ดู มีหลวงพ่ออยู่หลายหลวงพ่ออยู่ครับ ท้ายนี้ก็ ขอ ให้ท่านผู้ชม มีสุขภาพที่แข็งแรงขอบารมีแก่คุณพระศรีรัตนตรัยองค์พระสยามธิราชเจ้า องค์ปู่ปิยมหาราชองค์ภูมิพลอดุลยเดชให้ท่านผู้ชม มีโชคมีชัยซื้อคิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นขอหน้าที่การงานของท่าน เจริญรุ่งเรืองตลอดปี 2565ด้วยครับสวัสดีครับ